มีใครอ่านไดอะแกรมอันนี้และอันนี้เป็นบ้างคะ ถ้ายังไม่เป็นนะคะ เรามาเริ่มจากสัญลักษณ์ง่ายๆกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่สัญลักษณ์แรกค่ะ เป็นรูปทรงกากบาทแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า single crochet หรืออักษรย่อเรียกว่า เอส ซี ค่ะ และภาษาไทยนะคะ เรียกว่าควักธรรมดา หรือตัวย่อคือคอทอค่ะ สัญลักษณ์ต่อมานะคะ วงกลมทึบ แบบนี้ค่ะ วงกลมทึบแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า slip stitch นะคะ หรือตัวย่อคือ เอส แอล เอส ที นะคะ ชื่อไทยเรียกว่าลอดห่วงหรือลอหอค่ะ สัญลักษณ์ต่อมา วงกลมรี สัญลักษณ์นี้นะคะ เรียกว่า chain ค่ะ หรือภาษาไทยคือโซ่นั่นเอง สัญลักษณ์ต่อมานะคะ ตัว T แบบนี้ค่ะ ตัว T แบบนี้นะคะ เรียกว่า half double crochet ค่ะ หรือว่า เอช ดี ซี นะคะ ตัวย่อภาษาอังกฤษและภาษาไทยเรียกว่าครึ่งพอหนึ่งคอค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นรูปทรงตัว T แต่มี slash ตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเรียกว่า double crochet ค่ะ หรือว่าพอหนึ่งคอพัน